สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาผู้ชมทุกท่านไปสำรวจโลกแห่งประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นในยุคสมัยเฮอัน ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของอำนาจ การเมือง และศาสตร์ลึกลับ ที่มีผลต่อการปกครองและความสงบเรียบร้อยในประเทศ บุคคลสำคัญที่จะมาเล่าในครั้งนี้มีนามว่า อาเบโนะเซเม อาเบโนะเซเมเกิดเมื่อปีคศเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในตระกูลอาเบะ ซึ่งเป็นตระกูลขุนนางที่มีอิทธิพลในราชสำนัก ตั้งแต่วัยเด็กเซเมแสดงให้เห็นถึงความสามารถพิเศษในการพยากรณ์และควบคุมพลังเหนือธรรมชาติ เขาได้รับการศึกษาด้านองเมียวโดจากคาโมโนะทาดายุกิ ซึ่งเป็นอาจารย์องเมียวจิที่มีชื่อเสียง เมื่อโตขึ้นเซเมได้เข้ารับราชการในฐานะองเมียวจิแห่งราชสำนัก โดยได้รับมอบหมายให้ทำนายดวงชะตา และดำเนินพิธีกรรมเพื่อปกป้องจักรพรรดิและบ้านเมือง ศาสตร์แห่งองค์เมียวจิ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าองค์เมียวโด เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ พิธีกรรม และการควบคุมพลังลี้ลับ ได้รับอิทธิพลมาจากศาสตร์จีน เช่น หยินหยาง และธาตุทั้งห้า องค์เมียวจิสามารถคำนวณฤกษ์ยาม ทำนายอนาคต และทำพิธีป้องกันภัยพิบัติได้ องค์เมียวจิจึงมีความสำคัญต่อราชสำนักเป็นอย่างมาก เพราะองค์เมียวจิต้องทำหน้าที่กำหนดวันมงคลในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา การแต่งตั้งขุนนาง หรือแม้แต่การออกรบ บทบาทขององค์เมียวจิจึงเป็นมากกว่าหมอดูธรรมดา และเป็นที่ปรึกษาทางการเมืองที่ทรงอิทธิพลในราชสำนัก พิธีกรรมที่โดดเด่นของอาเบโนะเซเม มีชื่อเรียกว่าพิธีกรรมเฮนไบ แนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับพิธีเฮนไบนี้ คือการก้าวเท้าตามรูปแบบเฉพาะ พร้อมกับการร่ายมนต์คาถา ซึ่งอาจใช้เป็นการบวงสรวงปัดเป่าสิ่งไม่ดีก่อนย้ายเข้ามาอยู่ในสถานที่ก่อสร้างใหม่ ไปจนถึงการทำเพื่อขจัดภัยที่อาจมากล้ำกลาย ผู้คนที่ต้องเดินทางไกล หรือย้ายไปอยู่ในที่ที่มีชื่อเสียงในทางอโคจร อีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญ คือช่วงปลายศตวรรษที่สิบ อำนาจของจักรพรรดิเริ่มถูกลดทอนลงโดยตระกูลฟูจิวาระ ซึ่งใช้การแต่งงานทางการเมืองเพื่อควบคุมอำนาจของราชสำนัก อย่างไรก็ตาม องค์เมียวจิยังคงมีบทบาทสำคัญในการบริหารบ้านเมือง อาเบโนะเซเมจึงได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดิและขุนนางระดับสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการช่วยการตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่น การคาดการณ์ภัยธรรมชาติ หรือแม้แต่การป้องกันวิญญาณร้ายที่อาจส่งผลกระทบต่อบ้านเมือง เรื่องราวของอาเบโนะเซเมได้รับการบันทึกและดัดแปลงผ่านวรรณกรรมหลายรูปแบบ หนึ่งในวรรณกรรมที่เก่าแก่เช่น คอนจากุโมโนกาตาริ ได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพลังของเซเมและการต่อสู้กับปีศาจของเขา วรรณกรรมแนวพงศาวดารเหล่านี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ของเซเมให้เป็นบุคคลที่มีพลังพิเศษเหนือมนุษย์ ในยุคปัจจุบันเรื่องราวของ SEIMEI ได้รับการดัดแปลงในหลากหลายสื่อเช่น นวนิยาย ภาพยนตร์ และแอนิเมชัน เนื้อหาต่อจากนี้จะเป็นการนำเสนอความคิดสร้างสรรค์ในการดัดแปลงโครงเรื่องจากประวัติศาสตร์บุคคลสำคัญอาเบโนะ SEIMEI ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่วงปลายศตวรรษที่สิบของยุคเฮอัน ที่ตระกูลฟูจิวาระปกครองบ้านเมือง ก่อนอื่นเราจะขอพูดถึงตัวละครหลักของเรื่องนี้กันก่อนนะครับ ตัวละครหลักของโครงเรื่องนี้คืออาเบโนะ SEIMEI ประวัติตัวละครอาเบโนะ SEIMEI คือหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคเฮอัน ด้วยความสามารถพิเศษทางด้านไสยศาสตร์และศาสตร์การพยากรณ์ เขาเป็นองค์เมียวจิที่ได้รับการยกย่องในราชสำนัก และกลายเป็นที่ปรึกษาสำคัญในการทำพิธีกรรมเพื่อปกป้องราชสำนักจากภัยพิบัติและศัตรูทางการเมือง สิ่งที่แน่นอนคือเขามีความสามารถพิเศษในการคาดเดาอนาคต และการปกครองบ้านเมืองไปพร้อมๆกัน การใช้พลังอำนาจแห่งไสยศาสตร์และศาสนาเพื่อแก้ปัญหาทางการเมือง SEIMEI เกิดในตระกูลอาเบะ ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านความรู้และการศึกษาทางด้านการปกครอง แต่การที่เขาก้าวเข้าสู่ตำแหน่งองค์เมียวจิ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างวิชาการปกครองและไสยศาสตร์ในสมัยนั้น โลกและสภาพสังคมในโครงสร้างของเรื่องนี้นั้น เกิดขึ้นในสมัยยุคเฮอัน ราชสำนักและการเมืองของญี่ปุ่นอยู่ภายใต้การควบคุมของตระกูลฟูจิวาระ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการแต่งตั้งจักรพรรดิและการแต่งตั้งขุนนางต่างๆ ภายใต้การควบคุมของตระกูลนี้ ทุกการตัดสินใจในราชสำนัก ล้วนได้รับผลกระทบจากการเจรจาทางการเมือง การเลือกสรรพันธมิตร และการสืบทอดอำนาจภายในตระกูล ในขณะเดียวกัน พิธีกรรมทางศาสนาและไสยศาสตร์ ได้รับการยอมรับและมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างอำนาจของราชสำนักและตระกูลฟูจิวาระ การทำนายดวงชะตา การทำพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้าย หรือการสะกดคำสาปต่างๆ ล้วนเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อยของราชสำนัก ในส่วนของการดำเนินเรื่อง เรื่องราวเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ประหลาดในราชสำนัก อาการล้มป่วยของขุนนางหลายคนในราชสำนักทำให้เกิดความตื่นตระหนกและความสงสัยว่าอาจมีภัยคำสาปหรือไสยศาสตร์ที่ไม่ดีทำลายราชสำนัก ในขณะที่ SEIMEI ดำเนินการสืบสวนจนสามารถรู้สาเหตุของโรคร้ายนี้ เขาก็เริ่มพบกับอุปสรรคสำคัญจากยาสุฮิระ องค์เมียวจิคู่แข่งที่คัดค้านการใช้ไสยศาสตร์ในรูปแบบของ SEIMEI ยาสุฮิระต้องการสร้างอำนาจทางการเมืองและไม่เห็นด้วยกับการที่เซเมมาครองราชสำนัก เพราะเขามองว่ามันจะทำให้ราชสำนักสูญเสียอำนาจที่แท้จริงในมือของขุนนาง การปะทะทางความคิดและอำนาจระหว่างเซเมและยาสุฮิระ มาถึงจุดไคลแม็กซ์เมื่อเซเมทำพิธีสะกดคำสาปที่ได้รับคำแนะนำจากการพยากรณ์ แม้ว่าเซเมจะมีอำนาจจากการใช้ไสยศาสตร์ แต่การสะกดคำสาปครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงการยุติเรื่องราวเพียงแค่ทางเวทมนต์ แต่ยังเป็นการปะทะทางอุดมการณ์ระหว่างการใช้ไสยศาสตร์เพื่อรักษาอำนาจ และการใช้มันเพื่อปกป้องความสงบเรียบร้อยของราชสำนัก เซเมใช้พิธีกรรมที่สำคัญเพื่อขจัดพลังมืดที่คุกคามราชสำนัก ไปพร้อมๆกับการเผยแพร่ความจริง เกี่ยวกับการใช้ไสยศาสตร์ในทางการเมืองของฟูจิวาระและขุนนางคนอื่นๆในราชสำนัก การเปิดเผยความลับนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับยาสุฮิระ แต่ยังเปิดโปงการเมืองที่มีการใช้ไสยศาสตร์เพื่อควบคุมอำนาจ หลังจากพิธีกรรมล้างคำสาปเสร็จสิ้น เซเมต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับอำนาจและความรู้ที่เขามีในเรื่องไสยศาสตร์ เมื่อเขาตระหนักถึงอันตรายที่มาจากการใช้ไสยศาสตร์ในทางที่ผิด เขาจึงเริ่มสอนและเผยแพร่การใช้ไสยศาสตร์นี้ในทางที่มีความรับผิดชอบ และแนะนำให้ราชสำนักหันมาให้ความสำคัญกับการใช้การปกครองอย่างมีเหตุผล และยึดมั่นในหลักธรรมแทนการพึ่งพาไสยศาสตร์ในการควบคุมความสงบเรียบร้อยในราชสำนัก เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกครั้ง จากโครงเรื่องอิงประวัติศาสตร์นี้ทำให้เห็นว่า การมีอยู่ขององค์เมียวจิ ช่วยให้เห็นว่าในยุคนั้น การปกครองมีองค์ประกอบที่มาจากความเชื่อทางศาสนา และความรู้ที่แฝงอยู่ในศาสตร์ลึกลับขององค์เมียวจิ ซึ่งการเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราชสำนักของญี่ปุ่น สามารถรักษาความสงบเรียบร้อยได้ จะต้องพึ่งศาสตร์ขององค์เมียวจิ แม้ว่าจะมีปัญหาภายในมากมายเช่น การทุจริตของขุนนาง หรือการขัดแย้งภายในราชสำนักเอง แต่การใช้ศาสตร์ในการปรับสมดุล และสอดคล้องกับกฎหมายและกฎระเบียบของการปกครองในราชสำนัก ทำให้เห็นแนวทางที่เป็นที่นิยม และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในช่วงเวลานั้น ตัวอย่างเช่นอาเบโนะเซเม ไม่เพียงแค่เป็นผู้ใช้วิทยาการด้านไสยศาสตร์ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในด้านการปกครอง เขาได้รับการเชื่อถือจากจักรพรรดิและขุนนางในราชสำนัก จนสามารถใช้วิทยาการเหล่านั้นในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ซึ่งบางครั้งได้ส่งผลต่อกำหนดการของนโยบาย ในสังคมโดยเฉพาะเรื่องของการคุ้มครองราชสำนัก จากภัยอันตรายที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา การปฏิบัติหน้าที่เช่นนี้ทำให้องค์เมียวจิสามารถมีบทบาทสำคัญในยุคสมัยเฮอันได้อย่างมีอำนาจ